ค่ะพิมพ์นะคะก็ ธุรกิจพิมพ์ก็คือคลินิกกายภาพบำบัดนะคะวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนฟังแล้วก็เกี่ยวกับตัวเองค่ะเพราะว่างานของพิมพ์ก็คือซ่อมร่างกายของทุกคนนะคะให้กลับมากระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวานะคะพร้อมทำงานแล้วก็พร้อมกับรับมือกับลูกค้าแล้วก็ภรรยารวมถึงสามีของเราที่บ้านด้วยนะคะพิมพ์ค่ะเป็นผู้หญิงเกิดวันอังคารนะคะปีขานค่ะลัคนา ราศีพฤษภนะคะธาตุดินค่ะพิมพ์เป็นคนธาตุดินเข้าได้กับทุกธาตุนะคะสิ่งนี้สำคัญค่ะว่ามีเศรษฐีหลายคนนะคะถามว่าหมอลัคนาอะไรคะธาตุอะไรเข้ากับดิฉันได้หรือเปล่านะคะสำคัญมากนะคะให้ทุกคนจำไว้ค่ะพิมพ์เป็นคนธาตุดินนะคะสับสนได้กับธาตุทองธาตุไม้ธาตุลมนะคะธาตุใดๆธาตุทุกอย่างเลยค่ะพิมพ์ใส่ใจได้หมดเลยนะคะเข้าได้กับทุกธาตุนะคะเมื่อกี้เห็นรูปนะคะคือมีผัวฝรั่งนะคะดูจากนามสกุลนะคะ กำลัง looking for ลูกค้าเพิ่มนะยังไม่ต้องการผัวเพิ่มนะคะ อันนี้คือหน้าตาของคลินิกพิมพ์ค่ะอยู่กับอยู่ Abundance มานะคะก็ทำให้เรามีความสามารถในการซื้อบ้านได้เป็นของตัวเองครั้งแรกเลยนะคะเพราะฉะนั้นคลินิกข้างในเราค่ะตกแต่งให้เรียบเรียบง่ายนะคะเข้าถึงง่ายแล้วก็มีประตูมิดชิดนะคะเพราะฉะนั้นคนไข้นะคะไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเอ๊ะจะแบบว่า จะส่วนตัวหรือเปล่านะคะเราส่วนตัวแน่นอนค่ะแล้วก็คลินิกพิมพ์นะคะสร้างขึ้นมา เรามีพันธสัญญาค่ะว่าเราจะพัฒนาประเทศไทยค่ะเราเล็กแต่เราคิดใหญ่ค่ะเหตุผลก็คือว่าอย่างที่รัชกาลที่เก้าดำริไว้นะคะว่าประเทศไทยจะเดินไปข้างหน้าได้ถ้าเกิดว่าคนไทยทุกคนนะคะได้ทำงานของตัวเองได้อย่างเต็มที่และสุดความสามารถนะคะแล้วเมื่อเราอายุมากขึ้นค่ะขีดความสามารถเราความสามารถทางสมองเท่าเดิมค่ะแต่ร่างกายเราถดถอยจากอาการปวดขัดตึงตามข้อนะคะปวดหลังปวดคอทำให้เราหงุดหงิดนะคะหงุดหงิดนะคะแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับค่ะมีผลต่อสุขภาพระยะยาวสิ่งที่สิ่งที่พิมเติมเต็มก็คือว่าพิมจะตั้งใจทำให้ทุกคนนะคะที่เดินเข้ามาที่คลินิกนะคะมีอาการเบาปวดนะคะพอเบาปวดความสุขก็เกิดขึ้นนอนหลับก็สบายขึ้นอารมณ์ก็ดีขึ้นสร้างเงินได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ รักษาใครจะ Impact ประเทศไทยก็คือรักษาผู้นำค่ะพิมกำลังมองหา นักธุรกิจนะคะที่ เล่นเกมใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มาที่คลินิกนะคะเราไม่ได้รักษาแค่รอยโรคค่ะแต่สิ่งที่พิมกำลังขายก็คือพิมกำลังขายประสิทธิผล การทำงานแล้วก็สมรรถภาพทางร่างกายเขากลับมาหนุ่มสาวได้เหมือนเดิมค่ะให้เขากลับไปทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จมีความสุขกับครอบครัวอารมณ์ดีนะคะเป็นภรรยาก็ไม่หงุดหงิดใส่สามีนะคะเป็นสามีก็หาเงินเก่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พิมพ์ให้ค่ะงานพิมพ์คืองานบริการนะคะพิมพ์บริการผ่านการรักษาห้าคำที่พิมพ์จะให้ให้กับลูกค้าที่เดินเข้ามาก็คือหนึ่งความใส่ใจพิมพ์ละเอียดพิมพ์ใส่ใจพิมพ์เอาจริงกับร่างกายทุกคนที่เดินเข้ามานะคะพิมพ์เชี่ยวชาญค่ะเรา พิมพ์แล้วก็พนักงานที่คลินิกนะคะจบสายตรงกายภาพบำบัดทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ เราแม่นยำค่ะหลายครั้งมีคนว่าไปทำกายภาพบำบัดไม่หายเลยนะคะเพราะว่า คนรักษาขาดความแม่นยำค่ะแล้วก็เราต้องการให้ทุกคนนะคะมีพลังแล้วก็มีชีวิตชีวาออกไปจากร้านเรานะคะ งานที่ยิ่งใหญ่ต้องมาพร้อมทีมงาน คุณภาพนะคะ มีนักการแบบสามคนพร้อมดูแล referral ของทุกคนนะคะ หน้าตาของความใส่ใจหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ คนไข้คนนี้นะคะอายุ ห้าสิบ ปีเป็นเจ้าของกิจการ เดิมทีบ่นปวดไหล่ แต่ว่าพอเรารักษาแล้วพบว่าซักถามไลฟ์สไตล์แล้วเนี่ยเขาเนี่ยต้องขับรถนานนั่งหน้าจอไปพบลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คหัวขาหลัง คอ คอก็มีคดนะคะ เห็นไหมคะแต่เขาไม่รู้ตัว ข้อมือนะคะมีฝืดค่ะทำให้มีการชามือเป็นบางครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เต็มที่แบบนี้เลยค่ะ การรักษาก็จุใจค่ะ เรามีเทคโนโลยีที่เทียบเท่าและบางอันเหนือกว่าโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำของเมืองไทยนะคะ อัลตราซาวด์เลเซอร์ กระตุ้นไฟฟ้าอินฟราเรดจับดันดึงกระดูกเราจับทำหมดนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของลูกค้าที่น่ารักของเรานะคะ มีพี่หลายคนคุ้นๆไหมคะอ่านะคะ ถ้ามีสมาชิกคนในสมาชิกกล้ามาใช้บริการก็แปลว่า <laughs> ใช้งาน ก็แปลว่าเราเอาจริงดูแลจริงนะคะ looking for ค่ะ leadership ค่ะ เจ้าของกิจการอายุแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ มีไลฟ์สไตล์ที่ชอบทำงานเล่นกีฬานะคะ ค่ะ ที่คลายความกังวลสำหรับคลินิกไกลนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่หา referral ที่บอกว่าคลินิกไกลจังนะคะ บอกก็อย่างนี้ค่ะ บอกว่าใช่เลยทำกายภาพบำบัดทำที่ไหนก็ได้ แต่ถ้ากำลังจะมองหาที่ที่เอาจริงกับร่างกายเขาต้องที่นี่ค่ะ ค่ะอันนี้ราคานะคะ น่ารักค่ะ เราใส่ใจเต็มที่เพราะสิ่งที่เวลาที่คนเดินมาจ่ายที่นี่นะคะ เขาไม่ได้จ่ายให้คลินิกพิมนะคะ แต่เขากำลังจ่ายให้กับสุขภาพของเขาเอง ให้เขาออกไปมีพลัง มีชีวิตชีวา ทำงานเก่งขึ้น มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ BNI ที่แนะนำกันมานะคะ ซื้อคอร์สลดราคาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค หมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ มีคำถามด้วย ค่ะพี่โนเชิญค่ะ
ที่บอกว่าทำให้อารมณ์ดี มีการันตีเลยนะ
มีค่ะ
คือคือเมียที่บ้านโมโหร้ายมาก ถ้าทำแล้วแล้วอารมณ์ดีเนี่ยผมถามเลย
ดีมากเลยพี่กนกพามาเลยนะคะ ต้องซื้อสักสองคอร์สค่ะ หายแน่นอน